สวัสดีนะเพื่อนๆ วันนี้เรามาพบกันอีกวันหนึ่ง วันนี้เรามีขนมมารีวิว นั่นก็คือ ขนมเค้กฝอยทอง ในราคา 39 บาทนะเพื่อนๆ เห็นไหมเพื่อนๆ อันนี้ก็ขนมนี้มาจาก ชื่อร้าน <coughs> ขนมไทยพันสุขเค้กฝอยทองนะเพื่อนเขาบอกว่าวิธีเก็บรักษา อุณหภูมิปกติเก็บได้ 3 วัน เข้าตู้เย็นเก็บได้ 15 วันนะเพื่อนๆ คือดูน่ากินมากเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปแกะชิมกันเลยดีกว่า จริงๆก็แกะมาแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้ชิมนะ เราไปชิมกันเลย นี่เพื่อนๆดูดิ น่ากินมากเลยอ่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูดิ น่ากินไหม เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะเพื่อนๆ ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย เพื่อนๆดูดิ ฝอยทอง กับเค้กมันนุ่มมากเลย พอเราจิ้มลงไป เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะ มันก็ไม่หวานมากนะ รสชาติกำลังดี ก็ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบทานหวานมากนะ คนที่ชอบทานหวานๆมากก็จะบอกว่าไม่อร่อย ยังไม่ค่อยรู้รสชาติเลย เดี๋ยวเราไปชิมกันอีกคำหนึ่งนะ อุ้ยคำนี้ฝอยทองหลุดออกมาจากขนมปัง เพื่อน กินแต่ข้างหน้าฝอยทอง ก็อร่อยไปอีกแบบนะ เดี๋ยวเราลองกินขนมปังอย่างเดียวบ้าง เพื่อน ขนมปังเขาก็อร่อยนะ นิ่มเลยอ่ะ อันนี้เราไม่ได้ค่ารีวิวเลยนะ นี่นะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจนะ ก็ไปซื้อได้เลยนะ ชื่อร้านว่า พันสุข ตามร้านของฝากน่าจะมีอยู่นะเพื่อนๆ หากินไม่ยากหรอก นี่นะเพื่อนๆ ไปหาซื้อกันได้เลยนะนี่นะ วันนี้ก็ จบแค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆกินบ้างไม่ดีเดี๋ยวอ้วน ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะเพื่อนๆว่าอยากให้รีวิวอะไรกินอะไรถ้าวันไหนว่างๆ ก็จะ หาของมารีวิวหรือทำอะไร ให้เพื่อนๆชมกันนะยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามด้วยนะ <coughs> วันนี้ ไปก่อนนะเพื่อนๆไม่ไหวแล้วบ๊ายบาย